สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้ามาดูรถตัวเข้าใหม่นะคะ จะเป็น Honda นะคะ ซี อาร์ วี ตัวนี้จะเป็นตัว Gen สี่ นะคะ ตัวปี สิบสาม เครื่อง สองจุดศูนย์ อี ตัวนี้จะเป็นตัวขับ สี่ นะคะ ตัวนี้จ้ะตัวนี้ก็เรามาดูรายละเอียดตัวรถกัน ตัวนี้จะเป็นในเล่มเราจะลงเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลตัวนี้ก็คือจะเป็นดูตัวรถที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวแม็ก แม็กก็คือแม็กเดิมของศูนย์นะคะ ตัวนี้แม็กก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ตัวล้อตัวดอกยางเต็ม อันนี้ก็จะเป็นแม็กของเอ่อ Honda แล้วก็ยางจะเป็นมิชลินนะคะ ตัวนี้ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ดอกเต็มเลย แล้วตัวรถตัวนี้ก็จะมีไฟไฟเลี้ยวนะคะ ของตัว Honda กระจกมองข้างนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ภายในของตัวรถนะคะ ก็คือจะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ มีการใช้งานบ้างนะคะ แล้วก็รายละเอียดก็ตัวนี้ก็จะมีเล่นเครื่องเสียงปรับนะคะ ดูน้ำมันดูเกณฑ์น้ำมัน ตัวนี้ก็จอนะคะ นี่ก็คือจะเป็นตัวอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมัน น้ำมันวิ่งได้ประมาณกี่โลลิตรอะไรเนี่ยค่ะเขาจะแจ้งมาตามนี้เลย ตัวนี้จะเป็นปี สิบสาม ยังไม่เชนนะคะ หน้าจอนะคะ แล้วก็ตัวนี้เครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียงเดิม เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ก็เข้าเกียร์เกียร์ว่างได้นะคะ กด แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเสียบสายนะคะ สายก็คือสายชาร์จแบตนะคะ แล้วก็ตัวเลขไมล์ณปัจจุบันปี สิบสาม นะคะ ไมล์ถือว่าไม่เยอะนะคะ ประมาณแสนสี่กว่าเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการวัดอุณหภูมิข้างนอกนะคะ ความร้อนของตัวรถเขาก็จะแจ้งเช็ค ตัวนี้ก็จะเป็นหมวด หมวด หมวดก็คือหมวดประหยัดจะเป็นอีโก้นะคะ ตัวประหยัดน้ำมัน ตัวนี้จะเป็นขับสี่ ขับสี่ก็คือขับสี่ overdrive ก็คือจะเป็นออโต้ของขับสี่ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกัน ภายในก็จะเป็นสีออก เอ่อ สีเบจสว่างสว่างนะคะ ภายในหลังคาสะอาด แอร์ถึงนะคะ แอร์ถึง นั่งสบายอยู่ ซี อาร์ วี นี่เหมาะกับผู้หญิงใช้นะคะ รายละเอียด ตัวนี้ก็ไฟ ไฟเบรกท้ายนะคะ เวลาเบรกไฟเบรกก็จะติด ตัวนี้จะใช้น้ำมัน อี แปดห้า ได้นะคะ ลองข้างหลัง ข้างหลังก็ใส่ของได้เยอะ มีที่ปรับปรับเบาะพับได้ อ่าไฟ ไฟตัวใหญ่ๆ ยาวๆของ Honda นะคะ ตัวรถ ตัวรถค่อนข้างจะสะอาดนะคะ สะอาดก็คือเหมือนเจ้าของเขาค่อนข้างจะดูแลรักษา เพจเพิดอยู่ครบนะคะ แอร์เย็น แอร์แบ็คคู่นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่อง ห้องเครื่องสวยไหม เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องก็คือรายละเอียด ก็ ตัวรถนะคะ ห้องเครื่องใสๆเลยนะคะ น้ำมันไม่เยิ้มฝากระโปรงก็มีการใช้งานบ้างปกติ แต่ฝากระโปรงไม่มีไขนะคะ คือฝากระโปรงเดิมนะคะ ดูได้เลยน็อตเนิร์ดฝากระโปรงไม่มีขยับ นะคะ ดูได้เลยนะคะตัวนี้ สติ๊กเกอร์อยู่ครบ คานเคินครบนะคะ คันนี้เจ้าของนะคะ เจ้าของซื้อป้ายแดงมาเจ้าของคนเดียวประวัติก็คือไม่ช้ำนะคะ รายละเอียดมี book service เดี๋ยวเรามาดูว่าย้อนไปดู book service อีกทีหนึ่งเมื่อกี้ไม่ให้ดู book service book service มีนะคะคันนี้ ประวัติเข้าศูนย์ตรงประกันต่อเนื่องของวิริยะตลอดนะคะ ก็มีประวัติเดิมของเข้าศูนย์ของของตัวรถเขานะคะ ก็มีอันนี้คือเช็คประวัติได้เลย ก่อนจะตัดสินใจซื้อก็ลองเช็คข้อมูลจากประวัติศูนย์เดิมได้เลยนะคะ มี book service มีคู่มือมีเอกสารค่อนข้างจะครบ รายละเอียดเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ตัวรถตัวรถคันนี้นะคะ ราคาเปิดไว้ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน ตัวรถจัดได้เต็มนะคะ คือฟรีดาวน์ลูกค้าจ่ายแค่ประกันนะคะ กับค่าโอนค่าดำเนินการเท่านั้นเองนะคะ ถ้ามาไม่ถูกหรือสนใจดูรถนะคะ ที่ สิบเอ็ด สิบสอง search Google Map ได้เลย หรือลูกค้าไม่มีเวลาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ช่วงนี้น้ำท่วมหรืออยากจะดูรถนัดได้นะคะ เบอร์นิดนะคะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า สี่ นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ แล้วเราจบรายงานเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ